ข้อที่6วิศวกร2คน ผมจะเล่าว่าผมเนี่ยนะมีโอกาสไปสปอนเซอร์เพื่อนวิศวกร2คนนะครับเพื่อน2คนเนี่ยทั้ง2คนเนี่ยทำงาน6วันครึ่งเหมือนกันทั้งคู่เลย6วันครึ่งผมเป็นสปอนเซอร์คนแรก ทำงาน6วันครึ่งเสร็จปั๊บเขาฟังแผนเสร็จเขาบอกเลยว่าเขาคงไม่ทำหรอกแอมเวย์ เพราะว่าครึ่งวันหลังเนี่ยเหลือแค่ครึ่งวันอาทิตย์เนี่ยเขาเหนื่อยมาก ขอไปพักด้วยกันเพราะมันแค่นี้ก็ตายแล้วหรือว่ามีเหตุผลไหม ผมเชื่อว่าหลายคนบอกมีเหตุผลนะเพราะว่ามันครึ่งวันก็จะตายแล้วทำงานมันต้อง6วันครึ่งเหนื่อยจะแย่แล้วโอเคไม่เป็นไร แต่ผมเนี่ยไม่เคยหยุดนะ เจอใครก็สปอนเซอร์หมด เจอเพื่อนอีกคนนึงทำงาน6วันครึ่งเหมือนกัน ผมก็สปอนเซอร์เขา เข้าฟังแผนเสร็จปั๊บตัดสินใจสมัครเลย ผมก็ติดใจว่าไอ้คนแรกนี่นะ ฟังแผนปั๊บมันไม่ทำทำไมคนที่สองมาตัดสินใจสมัครเลยผมก็เลยถามว่าทำไมสมัครเลย เขาก็ตอบว่า กูต้องหาอะไรบางสิ่งบางอย่างทำเพิ่มแล้ว ถ้าทำอย่างเดิมตลอดชีวิตนะตายแน่นอน มันเป็นเรื่องเดียวกันที่มองคนละมุมกัน เพราะในความเป็นจริงนะครับในเรื่องเดียวกันของคนหลายคนอย่าไปตัดสินใจแทนเขา คนบางคนอาจจะมองหาโอกาสแต่แม้ว่าเขาลำบากอยู่แต่บางคนแม้ว่าสบายอยู่บางทีเขาไม่คิดอะไร เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดแทนเขา โอเคไหมครับ เรื่องที่7ครับเรื่องผักตบชวา ธุรกิจแอมเวย์นะครับมันเหมือนผักตบชวา เคยเห็นไหมโอ้โหอะไรไปเนี่ยเต็มไปหมดทั้งคลอง ผักตบชวากำจัดลำบากไหม เยอะมากๆเลย เราลองเอาผักตบชวามาเลี้ยงดูนะ1ต้นนี่นะงอกไปอีก1ต้นเนี่ยใช้เวลา14วัน โอ้แม่เจ้ามันน่ากลัวเลยนักหนารอตั้งครึ่งเดือนกว่าจะงอกไปอีกต้นหนึ่งช้าไหม ช้ามากๆไม่เห็นจะน่ากลัวเลยเอาทิ้งผักตบไปเลย นะที่สระน้ำบ้านเรา1ปีผ่านไป ครึ่งปีผ่านไป ครึ่งปีผ่านไปผักตบชวามาครึ่งสระ มาครึ่งสระ เวลามันเต็มสระมันไม่ใช่1ปี มันคือครึ่งปีกับอีก14วัน ธุรกิจแอมเวย์ก็เหมือนกันครับ วันแรกที่เราเปิดโอกาสให้เพื่อนเรา1คน2คนอุ้ย กว่าจะสมัครนะฮะเฮ้ย นะลุ้นแล้วลุ้นอีก เป็นไหมฮะ เอาอะไรผมบางคนเพื่อนสปอนเซอร์สมัครปั๊บโอ้โหดีใจมากผวาก่อนเลยโอ้โห มึงคนแรกของกู นะกูสปอนเซอร์มาตั้งเยอะมึงคนแรกเพื่อนหันมากูเปลี่ยนใจทันไหม เราสปอนจาก1คนไปเป็น10คนนะครับบางทีใช้เวลาเท่ากับ10คน ไปเป็น50คน ใช้เวลาเท่ากับ50คนไปเป็น200คนใช้เวลาเท่ากัน เหมือนต้มไข่ครับ เรื่องที่8ต้มไข่ เราเอาไข่มาต้ม ปั๊บ1ลูกต้มน้ำนะครับเราเคยไหม ต้มไข่ พอต้มเสร็จปั๊บ ไฟขึ้น ติ้งนองฮะคนมาหน้าบ้านปิดแก๊สวิ่งไปเฮ้ยปั๊บปั๊บเสร็จปั๊บกลับมาจากการธุระปั๊บกลับมาเปิดไฟอีกเอาเฮ้ยใครมาซ่อมบ้านปั๊บปั๊บวิ่งกลับไปเปิดไฟอีกเอาเฮ้ยใครมาส่งแก๊สปั๊บวิ่งไปปิดปิดกลับมาปั๊บ3 4 5 6รอบ7รอบ8รอบ10รอบ ไข่สุกไหม ต่อให้เราเปิดไฟแรงสุดๆเลยนะแต่ถ้าเปิดไปปิดแล้วก็กลับมาเปิดปิดเปิดปิดเปิดปิดอยู่อย่างนี้นะครับ กี่สิบกี่ร้อยรอบไข่ก็ไม่สุก การทำธุรกิจแอมเวย์นะครับให้ประสบความสำเร็จอาศัยความสม่ำเสมอครับ ความสม่ำเสมอ และที่น่า Amazing คืออะไรรู้ไหมครับ หม้อหนึ่งใบนะ ต้มไข่หนึ่งลูกใส่ลงไป กับต้มไข่10ลูกลงไปนะในหม้อเดียวกันใช้เวลาใกล้เคียงกันมาก ใกล้เคียงกันมาก เพราะถ้าเราต้มไข่10ลูก ต้มเลยทีเดียว10ลูกหรือต้มทีละลูกดี10ลูกพร้อมกันครับเหมือนกันครับเวลาที่เราเปิดโอกาสให้กับผู้คนนะครับถ้าเรารู้สึกว่ามันดีจริง เราเปิดโอกาสได้ช่วยเหลือให้คนประสบความสำเร็จพร้อมๆกัน จะเร็วกว่ามาก เพราะฉะนั้นความสำเร็จในธุรกิจแอมเวย์ที่สำคัญคือความสม่ำเสมอ ความสม่ำเสมอ